สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำ random นะคะ คลิป random คือนะผู้ที่บังเอิญมาพบคลิปนี้นะคะ ข้อความข่าวสารนี้แปลว่า คนที่คุณรอนะคะ คนที่คุณรอ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ จะทำอะไรไหมนะคะ หัวข้อเรานะคะ คนที่ฉันรอ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับฉันอยู่ เขาคนนั้นจะทำอะไรไหมนะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านพลังงานตามหน้าไพ่หรือเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เอาราคานะ คนที่พวกคุณรอนะคะ มีพลังงานอะไรบ้างของพวกเขานะคะ คนที่คุณรอเนาะ อืม นะคะ คนที่พวกคุณรอ ขอดูพลังงาน energy ของพวกเขา ของพวกเขาเหล่านั้น King of Swords Two of Wands นะคะ คนที่อยู่ห่างไกล ต่างจังหวัด ต่างถิ่นแดนไกล คนที่เป็นคนพูดตรงๆ คนที่เป็นคนที่ชาญฉลาด อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ มีอีโก้สูง ทำอะไรจริงจังมุ่งมั่นนะคะ อืม นะคะ เป็นคนที่ชาญฉลาด เป็นคนค่อนข้างที่มีอีโก้นะคะ มีอีโก้นะ อืม นะ Wheel of Fortune นะ คนที่ห่างจากคุณไปแล้วด้วยกาลเวลาด้วยเอ่อการห่างนะคะ อาจจะเลิกนะคะ อาจจะมีการจับได้ในความรักความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่พังทลาย มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง มีปัญหาที่นอกใจกันไปนะคะ ไฟนะคะ โอเค ห้าเหรียญ อืม นะ การให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะ ความเหงา ความเศร้านะคะ การไม่ได้ดูแล การที่นะคะพวกคุณไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่เท่าที่ควรนะคะ Tower นะ ความรักความสัมพันธ์ที่พังทลาย ความสัมรัก เอ่อ ความสัมพันธ์ที่โดนดองไว้ อ่า ความสัมความสัมพันธ์ที่คุยไปเรื่อยๆนะคะ คุยไปวันๆเนาะ แล้วก็อาจจะมีใครบางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่จับได้นะคะ จับได้ว่าเขาหรือเธอคนนั้นนอกใจนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งได้เลิกกันไปแล้ว อืม ตอนนี้อยู่ห่างต่างจังหวัดก็ได้ ต่างประเทศก็ได้เช่นกันนะคะ รู้สึก รู้สึกเหน็บหนาวในความรักในความสัมพันธ์นะ อืม นะคะ พวกเขาเหล่านั้นมี energy พลังงานประมาณนี้นะคะ กับที่เกี่ยวข้องกับคุณนะจ๊ะ อืม นะ Wheel of Fortune ใครบางคนอาจจะติดต่อสื่อสารทางโซเชียลออนไลน์นะคะ ต่างชาติได้ เออ ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะ อืม นะคะ คนไทยได้ คนต่างชาติได้หมดนะคะ วันเวลาผ่านไปเนิ่นนานมากแล้วนะคะ เขาหรือเธอเหล่านั้นทำไมคะ ก็อาจจะยังทำไมคะ ยังรู้สึกเหงา รู้สึกนึกถึงคุณ รู้สึกรอคอยที่อยากจะขอโอกาสหรือเปล่านะคะ คลิปนี้ก็เลยได้เกิดขึ้นนะคะ คนที่ฉันรอคอย อ่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าเขาพวกนั้น อ่ะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับพวกคุณนะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับพวกคุณอยู่ อืม เขาบอกว่านะ เขามี passion นะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ นะ อยากมีความรัก อยากกลับเข้ามานะ อยากมีความรักโรแมนติก คือเขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณอะ อยากยื่นไมตรีให้ อยากขอโอกาส อยากขอโอกาสกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม เออ นะคะ ในความคิดของเขานะ เออ ในความคิดของเขาอยากกลับมานะคะ เขาบอกว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไรนะคะ อืม นะคะ ไม่ว่าคุณ จะเดินจากเขามาแล้วนะคะ ตัวเขาได้เดินจากคุณไปนะคะ อืม เขารู้สึกทำไมคะ ยังอ้างว้างนะคะ ยังโดดเดี่ยวนะ ยังไม่สามารถนะคะ ลืม อ่า ยังไม่สามารถลืมคุณได้นะ นึกถึง นึกถึงหรือคิดถึงที่เคยมีกันและกันอยู่นั่นเองนะคะ คนที่เลิกไปแล้วนะคะ อืม เขารู้แหละนะคะ ว่าตัวเขาทำไมคะ ทำอะไรผิดศีลธรรม อืม นะคะ ในขณะที่เขาคบคุยเป็นแฟนกับคุณอยู่ เขาอาจจะไปมีคนอื่น นอกใจผิดศีลธรรม <coughs> ทำอะไรไม่ถูกต้องนะคะ ตามจารีตประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ หรือรักษาศีลไม่ได้ เป็นคนที่ไม่ดีพอนะ เขาคิดว่านะ เขาอยากจะเป็นคนดีนะคะ ตอนนี้ อ่า สี่ดาบ อืม เขาบอกว่าการที่ เขารู้ตัวเขาเองแล้วล่ะนะคะว่า ตอนนี้เขานะคะ รู้สึกเหมือนว่า เงียบ ไม่มีการติดต่อสื่อสารกับคุณ เขาอยากพักนะคะ เรื่องอะไรที่เขาทำไม่ดีนะคะ ในอดีต อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนดี เออ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนดี เหมือนคนกำลังคิดได้ เหมือนโจรกำลังจะกลับใจนะคะ เป็นพระขึ้นมา เออ The Hierophant นะคะ อืม นะคะ บางคนนี่แบบว่า มองมาที่คุณนะคะ ว่าคุณนะคะ เอ่อ เขาอะ ตัวเขาอะเดินจากคนที่ดีไปแล้ว พลาดโอกาสได้คนที่ดีได้ของดีนะคะ เขาอยากจะทำอะไรไหม อ่า Six of Swords นะ เขาบอกว่า เออ จริงๆอะ ถามว่าคนที่ห่างไปห่างไกลนะ เขาอยากเดินทางกลับมา เออ นะคะ อยากเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาหา นะ คนอยู่ต่างจังหวัด คนที่อยู่ไกล คนที่ห่างไป เขาอยากจะกลับมานะคะ เออ ทำไมคะ กลับมาเพื่อ เพื่อทำไมคะ อืม นะ เพื่อทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันถูกต้องชัดเจน หรือกลับมานะคะ ให้ความรัก เออ ดูแล take care คุณ อีกนะคะ เขาอยากได้รับโอกาส โอ้ อืม เขาอยากจะทำอะไรไหม เออ เนี่ยนะคะ ขอโอกาสได้ไหม อยากกลับมามั่นคง ใครบางคนที่เป็นครอบครัวแล้ว เป็นสามีภรรยาแล้ว อยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะ เขาอยากกลับมา เออ นะคะ อยากกลับมาเลือกคุณ Two of Cups ในใจเขาคิดว่าตัวคุณอาจจะเป็นความรักอาจจะเป็นเนื้อคู่นะคะ อืม เขาอยากได้คุณกลับมาเป็น partnership เหมือนเดิม True Loves นะคะ เป็นความรักเป็นแม่ของลูกเป็นครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ อยากกลับมาอยู่ อยากขอโอกาสนะ อืม อยากขอโอกาสกลับมานั่นแหละ เขาอยากเขาจะ take action ไหมล่ะ เออ ในเมื่อใจเขาคิดว่าคุณเป็นคู่ เป็นเนื้อคู่ เออ เป็นคนที่ดีเหมาะสมกับเขา เขาจะ take action อะไรไหมคนคนนี้ขอดูหน่อยสิ take action ไหม อ่า King of Wands เออ น่าจะ take action อยู่นะ เอาล่ะนะคะ เขาบอกว่าเขากำลังคิดพินิจพิเคราะห์อยู่อะไรบางสิ่งบางอย่าง อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง อยากจะ action แต่เขาก็ไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจนะคะ รู้สึกเหมือนลังเลใจสับสนนะคะ จะทักหรือไม่ทักดี จะกลับหรือไม่กลับดี ลังเลสับสนวุ่นวาย เขาไม่แน่ใจในตัวตนของคุณด้วยนะคะ เออ ไม่แน่ใจด้วยว่าสิ่งที่นะคะ อืม นะคะ ถ้าจะทำอย่างไรเพื่อให้ถูกใจ อ่า จะทำอย่างไรเพื่อให้ถูกใจคุณในการงอนง้อขอคืนดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขากำลังคิดวิเคราะห์อย่างหนักเลย The High Priestess นะคะ ลังเลสับสน อืม มันเหมือนว่าเขาเรียกอะไรอะ option เออ อยากจะหา option นะคะกำลังนั่งคิดเฝ้าคิดพินิจพิเคราะห์ว่า เออ option นี้เอาอะไรดีนะ เอาอะไรดีให้อยู่ให้นะ อืมกำลังคิดพินิจพิเคราะห์ว่านะคะ เออ การที่เขาจะมาง้อคุณ การที่เขาจะมาง้อคุณเนี่ยนะคะ จะเอาอะไร option นะกำลังคิดเห็นไหมคะ เออ นะ เนี่ยนะคะ คิดนะคะ อืม คิดอยู่ตลอดเวลาเลยว่านะ จะเอาอะไรดีที่เป็น option เออ ที่จะง้อคุณนั่นแหละ อืม นะ หา option ก่อน เออ หา option ก่อน ว่าจะง้อนะคะสี่ถ้วย อ่า ทำไมคะ กลัวคุณไม่ถูกใจ เขาคิดว่าถ้าเขายื่นไมตรีหรือยื่นความรักให้ กลัวคุณไม่ถูกใจนะคะ ตอนนี้มันเหมือนเขาอาจจะแอบดูแอบมองแอบสืบแอบส่องก็ได้ แต่เขาไม่แน่ใจว่าอารมณ์คุณอยู่ประมาณไหน เออ นะคะ ดูไม่ออก เออ นะคะ กลัวคุณไม่ กลัวคุณไม่ถูกใจนะคะ เออ กลัวคุณไม่พอใจ ถ้าเขายังยื่นความรักหรือยื่นไมตรีให้นะคะ กลัวคุณทำไมคะ กลัวคุณไม่รับกลับคืน อ่า ในความลังเลใจเขา ถ้าเขาจะ action นะคะ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง กลัวคุณไม่เอา กลัวคุณไม่ถูกใจนะคะ เครียด อืม ตอนนี้เขาเครียด วิตกกังวลนะคะ เออ กินไม่ได้นอนไม่หลับ อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ King of Wands แต่ถามว่าทำไหม ยังไม่ทำหรอก เพราะเขากำลังลังเลใจ คิดอยู่ในใจมากๆเลย แล้วก็เครียดวิตกกังวล คือกลัวสถานการณ์ว่าไม่เป็นไปตามเขาคิดวางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่เขายังไม่ได้ลงมือทำหรอก เขายังไม่ได้ action นะคะ เออ เพราะทำไมนะคะ เขากลัวคุณไม่ให้อภัยนะคะ เออ นะคะ หรือหาคนไปช่วยดี หาคนมาช่วยดีกว่าไหม หา หาคนมาช่วยไกล่เกลี่ยเจรจานะคะ อืม นะ เขาบอกว่ากลัวคุณไม่ให้อภัย กลัวความรักความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาไปไม่ได้นะคะ อืม นะ ยังไม่แอคชั่นเลยอะนะคะอืมลังเลใจสับสนใจไม่แน่ใจเขาบอกว่าเราคอยสถานการณ์ก่อนแล้วกันอืมนะคะยังไม่ทำอะไรเลยนะคนคนนี้นะคะเขาคนนี้เออนะคะเขาคนนี้มีราศีอะไรลัคนาอะไรราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ของเขา คนที่ฉันรอเขาคิดอะไรเกี่ยวกับฉันจะทำอะไรไหมคลิปนี้แรนดอมเอาเป็นแบบสั้นๆแล้วกันนะคะ อืม พลังงานอาจจะเป็นคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ราศีเมษนะคะธาตุลมตุลกุมมิถุนนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะแล้วก็คนเกิดวันจันทร์ขออีกหนึ่งใบนะคะราศีมีน อืมคุณราศียังต่อไปนี้ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะเขาก็ได้อาจจะเป็นราศีของเขาก็ได้เช่นกันนะคะไพ่อยากบอกอะไรอ่าไพ่อยากบอกอะไรบ้าง เกี่ยวกับพลังงานครั้งนี้นะ ไพ่อยากบอกอะไรกับพวกคุณที่มาชมคลิปนี้นะคะอาจจะเป็นคำแนะนำหรืออะไรก็ได้นะ อืม เขาบอกว่า เออเขาบอกว่าใช้ประสบการณ์ในการเรียนรู้นะคะเออใช้ประสบการณ์ในการเรียนรู้ใคร่ครวญพินิจพิจารณานะคะ temperance ความเปลี่ยนแปลงเออมันเกิดขึ้นแล้วนะคะพยายาม healing เยียวยาจิตใจตัวเราเองนะคะปรับสมดุลอืมนะคุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะสามารถอยู่ได้นะคะ เออเหมือนว่าดูแลตัวเองได้นั่นแหละพวกคุณนะคะสามารถแบบว่า เอ่อรับได้ทุกความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะคุณพวกคุณเอ่อเยียวยาจิตใจตัวคุณเองแล้วไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นนะคะประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตนะคะของพวกคุณคุณสามารถเอาตัวรอดได้คุณสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองโอ้ว้าว very good นะคะ Page of Cup นะคะสิ่งดีๆนะคะสิ่งดีๆข่าวดีหรือทำไมคะอ่าความรักหรือมิตรภาพอ่ามันมันมี energy เหมือนว่า คนที่คนที่รอคนเก่าหรือว่าอาจจะไม่รอก็ได้แบบว่าเอ้ยมาฟังขำๆเออมาฟังสนุกสนุกไปอย่างนั้นแหละนะเขาบอกว่าเออมีคนมีคนที่เป็นเพื่อนที่ทำงานคุณอะนะมีคนที่เป็นเพื่อนที่ทำงานของคุณนะคะเขานะคะอาจจะอยากจะอยากจะเอ่อเปลี่ยนแปลงจากสถานการณ์ของความเป็นเพื่อนความเป็นคนอยู่ในกวนกรุ๊ปแก๊งหรือทีมงานอะไรก็แล้วแต่ในบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาอยากคุยเขาอยากยื่นไมตรีเขาชอบเออเขาอยากได้ เขาอยากเขาไม่อยากเป็นเพื่อนอ่ะเออเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะเราเออเลิกกันเถอะเลิกเป็นเพื่อนเถอะอยากเป็นแฟนอะไรประมาณนี้เออนะคะอืมนะเขาอาจจะแบบ โอ้ The Star นะอืมคุณอาจจะเป็นคนที่ดูโดดเด่นในที่ทำงานก็ได้นะคะเป็นคนทำงานเก่งเป็นคนมุ่งมั่นจริงจังนะคะ The Star หรือคล้ายๆแบบว่าเป็นคนที่อัธยาศัยดีเออเวลาใครที่คุยกับคุณหรืออยู่ด้วยแล้วมันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยสบายใจอ่ะมีความสุขเว้ยเออฉันอยากเอาแกมาเป็นแฟนอ่ะได้ปะเอออย่างเงี้ยเออนะแต่คือหมายถึงว่า ไอ้เพื่อนคนนี้มันก็รู้นะว่าเราเลิกกับแฟนเก่าไปแล้วนะมันต้องรู้ด้วยถ้ามันไม่รู้ไม่ใช่นะคะเออหันไปมองคนข้างๆด้วยว่าเขาอะ แอบปิ๊งแอบมองคุณอยู่หรือเปล่านะราศีนะหมอจะไม่เปิดเพิ่มนะโอเคไหมราศีนะมันมี Temperance กับ The Star ไม่รู้ว่าราศีธนูกับราศี ราศีธนูกับราศีกุมแล้วกันอาจจะเป็นคนที่มองคุณอยู่ก็ได้หรือเป็นคนที่มาชมคลิปนี้และเป็นราศีของคุณก็ได้เช่นกันนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะประมาณนี้นะเดี๋ยวเอาไว้ชมคลิปใหม่นะคะคุณจะได้พบรักกับใครเออดีเหมือนกันเนาะคุณจะได้พบรักกับใครเร็วๆนี้เพราะเราจะได้ดูว่า ไอ้เพื่อนนี้ที่มันมาชอบเราเนี่ยมันเป็นใครนะคะเดี๋ยวเราจะไป เอ่อขยายในคลิปถัดไปดีกว่าเนาะที่เป็นแบบแรนดอมนะคะเอาละค่ะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะที่หมอแจนปักหมุดไว้ใต้ไอ้นี่นะใต้คลิปนะคะหรือใต้ description ก็ได้ มีรายละเอียดนะคะเออไม่ต้องคอมเมนต์ถามว่าเอออยากดูดวงส่วนตัวคอมเมนต์ถามอยากดูดวงส่วนตัวติดต่อที่ไหนโอ้โหคุณไม่ไม่คลิกดูอะไรบ้างเลยหรอหมอก็ลงรายละเอียดไว้ให้ตลอดอะเออหมอก็งงว่าฉันก็ลงอะไรไว้ให้แล้วทำไมแบบไม่ดู พิมพ์ถามอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบบางทีไม่น่าถามอะไรแบบนี้เออนะอืมนะคะ เอาละค่ะอย่างไรก็ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่มาชมคลิปนะคะขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์กด Subscribe นะคะขอให้มีความสุขมากๆใครอยากจะเรียนวิดีโอดูดวงนะคะเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนสมัครสมาชิกหน้าช่องแล้วก็เข้าไปชมวิดีโอได้เลยมีทั้งหมด เจ็ดแปด วิดีโอแล้วล่ะนะคะสามารถดูดวงได้เลยเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ